ที่เวอร์ได้ใจก็คือราชาเพลงพ็อปผู้ล่วงลับ คงไม่มีใครลืมว่าไมเคิลแจ็กสันเนี่ยชอบให้ลูกๆใส่หน้ากากเวลาไปไหนมาไหน หรือไม่ก็เอาผ้าคลุมเป็นไอ้โม่งเลย ไม่ให้ปาปารัสซี่แชะภาพได้ ถ้าเด็กๆอยากจะไปช้อปปิ้งก็จะพาไปตอนห้างปิดแล้วค่ะ และไม่ยอมให้ไปโรงเรียนนะคะ ให้เรียนที่บ้านแทนจนกระทั่งไมเคิลเสียชีวิต เราก็เลยได้เห็นหน้าลูกๆเขาชัดๆ ถึงหลายคนจะว่าไมเคิลพิสดารแต่เจ้าตัวเห็นว่านี่คือวิธีที่ดีที่สุดที่ลูกๆจะได้อยู่อย่างปลอดภัยจากโจรลักพาตัวเรียกค่าไถ่และไม่ต้องกดดันกับสายตาของใครต่อใครที่จำได้ว่าเขาเป็นลูกซุปตาร์ ค่ะ ส่วนคุณพ่อจอมเวอร์ทอมครูซแม้จะยอมให้สุรีเนี่ยเข้าโรงเรียนได้ แต่ก็เป็นโรงเรียนหรูค่าเทอมนะคะ ปีละ2 ล้าน แถมยังจ้างนักสืบเอกชนให้เก็บข้อมูลพ่อแม่ของเด็กที่สุรีเล่นด้วยทุกคน แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเขาเงียบๆเพื่อให้แน่ใจค่ะว่าไม่เป็นภัยต่อลูกสาว เมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะ ก็มีข่าวว่าพี่ทอมถึงกับจ้าง stand-in ให้เด็กหญิงรุ่นราวคราวเดียวกันเนี่ยค่ะ มาแต่งตัวเป็นเหมือนสุรี เดินไปไหนมาไหนให้ใครๆเห็น ส่วนตัวจริงอ่ะบอดี้การ์ดคอยดูแลอย่างรัดกุมเลยอันนี้ก็แบบเยอะไปมะ และคู่รักสถานโลกอย่างแบรดโจลี่ถึงจะพยายามทำให้คนทั้งโลกเห็นว่าเลี้ยงลูกแบบบ้านๆเดินถนนชิลๆแต่ขอโทษรอบๆตัวนะคะบอดี้การ์ดยุบยับเลยค่ะ บางงานนะคะมาถึง 20 คนค่ะ ดูแลทั้งประชิดตัวและในระยะไกล ตอนที่เธอจะคลอดน้องชัยโลลูกสาวคนแรกในไส้นะคะ ก็ถ่อไปถึงประเทศนามิเบียทวีปแอฟริกาโน่นเลย เพราะว่ารัฐบาลนามิเบียเนี่ยเขาการันตีทั้งความปลอดภัยจากผู้ร้ายและปาปารัสซีถึงขั้นที่ว่าช่างภาพที่ขอวีซ่าเข้ามานามิเบียนะคะ จะถูกสอบประวัติอย่างละเอียด และจะได้รับวีซ่าก็ต่อเมื่อได้รับการยินยอม เป็นลายลักษณ์อักษรจากแบรดและโจลี่เท่านั้นจนสื่อประชดเลยนะคะว่านามิเบียมีวันโจลี่แห่งชาติกันเลยทีเดียว ส่วนซุปตาฝั่งเอเชียอย่างเฮียหลิวเต๋อหัวก็ไม่น้อยหน้านะคะ ตอนมีภรรยาก็อุบอิบไม่บอกใครจนปาปารัสซี่ไปแคะได้เองค่ะ แล้วตอนมีลูกเนี่ยถึงกับทุ่มหลายล้านซื้อคฤหาสน์ในย่านสงบของฮ่องกงก็จะมีต้นไม้ปกคลุมให้ลอดพ้นจากคมเลนปาปารัสซี่ มีกล้องวงจรปิดทั่วบ้านเลย แล้วก็จ้างบอดี้การ์ดมาตั้งหลายคนเลยนะคะ ไม่ต่ำกว่า10 คนค่ะ คอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง